ลงมาเบิ่งใกล้ๆตัวใหญ่เติบอยู่พี่น้องเลยปลาสูตรตัวนี้ นี่ครับ วานจะตัวบ่ใหญ่เนาะ เติบหนึงอยู่ลาบได้จานใหญ่อยู่ครับนี่ใส่ผักเข้าไปใส่ข้าวคั่วใส่พริกเข้าไปนะครับเนาะ สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้ ผมออกมานำหาปลาโดอีกแล้วนะครับมื้อนี้เอาเบ็ดมาลงพร้อม ได้เบ็ด สายหลีดเบิดครับ ใส่สายหลีด หมากเบ็ด มีแต่รุ่นใหญ่ๆครับ ใส่หน้าสลิงเบิดทั้งสามหลังนะครับเนาะ กับปืนนี่แหละที่ผมจะมานั่งจอบพร้อม บ่ฮู้ว่ามื้อนี้จะเห็นโตนบ่นะครับเนาะแถว แถวทั้งสะพานนี่ผมบ่ได้มาดนแล้ว เลือดหมูครับ ได้เลือดหมูกับตับ นี่นะมาไม้แถวนี่แหละครับแถวเก่าที่ผมเคยมาไล่ปลาโดช่วงคลิปแรกๆนะครับแถวสะพานพี่ละ มารอบนี้น้ำแบบบกครับ บกแบบหลาย เขาก็สิออกมาหอดห่วยนะครับ นู่นละ ไปอยู่ผมสิเข้าไปส่วงทางใน แถวเถียงมีโอ่งครับ ว่างหมองมันเลิกเนี่ยจะไปยุ่นเบ็ดไว้หันครับ เทเลือดลงนะครับผมก็สิย่างจอบน้ำมูนั่นแหละครับ มาครับมาลุ้นน้ำผมครับว่าผมจะมานบ่มื้อนี้มานบ่มานกะ รอติดตามนะครับพี่น้อง สำหรับคนที่เขามารับชมคลิปก็ขอบคุณหลายๆเด้อครับ ผู้ใดบ่ทันกดติดตามก็ฝากกดติดตามนำท่านไผกดติดตามแล้วก็ขอบคุณหลายๆครับพี่น้องครับ มาครับมาลุ้นน้ำกันมื้อนี้มานั่งจอบปลาเป็นหมู่ผม มื้อนี้ออกมาผู้เดียวครับตอนนี้ ยังบ่มีผู้ใดนำมาอยู่ ช่วงสะพานน้ำบกแบบคักเลย น้ำแบบใส ช่วง พร้อมแล้วครับ เทเลือดเรียบร้อย มุมนี้แล้ว ชะโดมันเที่ยว แล้วเฮือไผ่ทั้งนานะครับ เบ็ดผมก็ถิ่มซุ้มไว้ในนี่เลย มากินเบ็ดลื่นสิมานำหาเลือดกะมันพอแล้วครับ นี่มือนั้นยิ่งอยู่นี่ เลยก็ไผ่กอนี่ไปนะครับน้ำเกือบ4 เมตร แต่มื้อนี้มันลดลงไปเกือบเมตรหนึ่งแล้ว คือสีบ่เลิกปานนั้นหรอกครับแถวนี้ เห็นบ่ครับกันน้ำ น้ำมันบกลง เกือบ2 อาทิตย์ที่บ่มา บ่ได้มาหมายแถวนี้ครับ ผมก็กลับมาใหม่นี่แหละ ตอนนี้10 โมงแล้วครับ10 โมงตรงเลย ไปผมขึ้นกกใหม่ก่อนครับบัด แล้วผมก็จะง่อยน้ำกกแถวนี้แหละครับ ว่ามื้อนี้ได้แต้มแล้วพี่น้อง เห็นอยู่บ่ประสวน ที่แรกผมบ่ได้เห็นมันเด้มันแล่นมาแต่มันลอยมาแต่ทางนี้ เกือบเป็นผมยิงตัวผู้วันหันอยู่นี่ตัวน้อย ผมเนี่ยไปไหนมาเห็นแต่มันขึ้นมาจากฝั่งนี่ครับรูๆมันหัว โอ้ตัวเมียตัวนี้เมียบอกไงนึง นี่ตัว อีกตัวหนึ่งตัวมันแล่นมาทางนี้ครับ เดี๋ยวผมจะจอบ มันหันผาดปลาคอหน่อยอยู่มุมนะ ข้าแต่เสียดายเลยยางมายืนแนมเบิ่งโดนเติบเห็นแต่ ประสูตรจู้ลู่ขึ้นมา งานพาดปลาคอหน่อยอยู่หั่นครับ สีซ้ำพอดีกำเต็มมือทีละ เดี๋ยวผมจอบเบิ่งคูนอีกจะเข้านะครับ จึงจะลงไปเอา มื้อนี้ย่างแล้วก็ มีแนวติดไม้ติดมือเข้าบ้านนั่นแหละครับมื้อนี้ ประสูตรแม่หนึ่งนะครับ ไปครับพี่น้องบ้านลูกไปเอาปลาก่อน ถ้าโดนเติบบ่เห็นคูนกลับมาอยู่ครับ แล้วผมเลยไปยิง ปลาคอหน่อยไปอยู่มุมนั่นที่แรกเห็นปลาคอตัวซ้ำกำเต็มมือ เห็นปลาคอหน่อยลอยจุลูอยู่ปลายไผ่ไป มันลอยอยู่พื้นนะครับแต่ว่าน้ำมันตื้นยิงบ่หันบ่ถือจ่อย นะครับลูกไปเอาน้ำกันครับบัดนี้พี่น้องเอ้ยไปเบิ่งว่ามันจะตัวใหญ่ซ้ำใด3 นิ้วสิบ่ได้อยู่บ่เนาะปลาตัวนี้ ปลานี่แต่ทางลงครับ คลิปก่อนที่มาได้เมื่อนั้นก็ได้แบบฟุกๆอยู่มุมนี่เฮือน อันว่ายิ่งละลอยให้น้องลงไปเอานะครับ มาเมื่อนี้ยังพออีกอยู่ ทั้งที่บ่ได้มาแต่พุ่นแล้วครับ มาที่2 อาทิตย์แล้วบ่ ลงมาใกล้ๆ คือจั่งตัวใหญ่เติบอยู่ตัวละครับพี่น้อง ขึ้นจากน้ำแล้วพี่น้อง ยิงเสียดหัวมัน แต่ปลาสูดช่วงนี้คือตัวบ่งามดูครับพี่เดียว มันเป็นอหย่างดูอยู่เกล็ด มันขูดเกล็ดออกก็แล้วดอกครับ ก็เบิดดอกคือตัวก่อนนี่ เสียดหัว เอา พอได้ ใหญ่เติบ พอได้ลาบอยู่ครับ แลงแล้วแลง นี่ปืนที่ผมยิงก็ CZ 455 นะครับ ปืนผม อุลตร้าแม็ก 12 เกลียวครับ ยิงที่จัก 5-6 เมตรนี่นะครับ บางหัน หมายนี่มาประจำผมนะ ผมมักมานี่มันเย็นดี หม่องคนอยู่ก็เย็นครับ มันเป็นฮ่ม ฮ่มบักม่วงเนาะครับเนาะ ป่าไผ่ ฝั่งทางนั้นเป็นปลาโดขึ้น มื้อนั้นนั่งจอบขึ้น 4-5 บาทยิงบ่ทัน แต่ว่าคันหันมาทางนี้ก็เป็นหม่อง นี่นะ มันเป็นเฟือยกอไผ่ล้ม แต่ว่ามันปลาโดสวบอยู่ทางในเรื่อยครับ แต่ว่าก็บ่เห็นตัวเนาะ มาเห็นแต่ลูกคอกมันออกมาวนเวียนนำหมู่นี่ที่ผมเคยถ่ายให้เบิ่งครับ คลิปช่วงแรกๆ มันก็เห็นลูกมันอยู่ว่าหันอยู่มุมนี่ครับ ส่ำนิ้วก้อยนี่ละ กำลังไล่ๆ เนี่ย พอได้มีจอบเบิ่งปลาค่อน้อยมาเนี่ยครับ นี่นะหมู่นี่ มันสิลัดมาเล่นนี่แล้วก็อ้อมออกไปทางนอกนะครับเนาะ มื้อเช้านั้นมันขวมหม่องนั่นแหละ ผมยิงมันบ่ทันตัวแรก เอาไปยิงตัวที่สองบ่เห็นอยู่หั่น ตัวน้อยยิงบ่ถืกจ้อย หยุดยิงอยู่กออ้อยไปครับ พอมาตามลุ้นต่อไปครับ มื้อนี้จักจะมีแต้มอีกบ่ เพราะว่าเบ็ดผมก็ลงไว้ฝั่งนั้น กับเลือดหมูผมก็เทอยู่ฝั่งนั้น ตามจริงมื้อนี้ตั้งใจมาล่าปลาโดครับ ผมว่าเห็นปลาสูดซ้ำเนาะ เอาอย่างนั้นก็พอได้มีแนวกินแลงครับ หลังจากก่อนหน้านั้นไปห้วยทางใต้พุ้น 4-5 มื้อบ่ได้แนวลาบ ได้อยู่ ได้ปลาสูดลาบอยู่มื้อเดียวครับ คลิปก่อน นี่ทีมงานยากหว่านข้าวครับ ก็ผู้หนึ่งก็ลงอุบลไปแล้ว ก็เลยเหลืออยู่ผู้เดียวมื้อนี้ ออกมาผู้เดียว มาเด้อครับพี่น้อง มากินข้าวเที่ยงนำผมเด้อ นี่แหละ พากันปิ้ง ปิ้งกินกับตำบักหุ่งครับ กำลังสุกแล้ว สุกข้างหนึ่งแล้วยังอีกข้างหนึ่ง บ่ายโมงครึ่งนะครับ เดี๋ยวเราก็สิพากันกินข้าวกับหมวดพ่อเพิ่นออกมา ได้ตำบักฮุง ปิ้งปลาสูตรตัวนี้แหละครับ ปลาข้อน้อยต้นฮอนไดของสีไข่นะครับเนาะ บ่ได้ซ้ำยิ่งนาที่สอง นี่แหละ ผัก นี่ก็ปิ้งปลาตัวเดียวเบิ่งผักครับผัก ตำบักฮุงอันนี้ส้มปลาตองครับ ส้มปลาตองเพิ่นมาแต่กาฬสินธุ์เมื่อคืนกินแซ่บๆครับมันละเหลือนี่ซองอัน เดี๋ยวผมแกะให้เบิ่งครับขาวแบบงามเลย นี่ครับ แซ่บเลยครับ
มันหอดยามมันเนาะ
อันแซ่บๆครับ
เมียนแสบ
หุ่มบักม่วงครับ ข้างห้วย หุ่มบักม่วงหุ่มบักตองนะ มองผมทิมเบ็ดอยู่หันครับเชิญห้วย มาเด้อครับมาเด้อ ยิ่งได้ ก็พอได้มากินข้าวเที่ยงสิละเพราะ แซ่บดีเด้อครับต่างมากินข้าวปลา มาเด้อบาทพี่น้องได้กินแล้วเด้อบาทตำบักฮง ฮงก็ตำแล้วนะครับมีส้มปลา มีปลาปิ้ง แล้วก็ผักเนี่ยครับ กินสี่คนนะครับกับแม่ กับพ่อหมอนแล้วก็พ่อนะครับ ผมเพิ่นออกมาเล่นทงน้ำพอดีเลย พอดีได้กินข้าวห่วยมาครับพี่น้องกินแล้วสิลุยต่อบัดส่งบ่ายไปจ่อเบิ่งจะเข้ากัน ตอนนี้บ่าย 2แล้วครับ มองว่าจะมานบ่มานต่อไปช่วงกินข้าวอิ่มแล้วนะ มาเด้อครับมาเด้อ
เอาใส่ถ้วย
กินแล้วเด้อครับบาดนี้
บ่ถึงกับเศร้าเนาะ เป็นอะไรจำหู
เห็นไหมนะข้างใน
โอ้พี่น้องครับบ่าย 2กว่าแล้วนี่ กินข้าวแล้วผมก็ยังว่า ปลาโดครับขึ้นอยู่นี่ว่าหันอู้ตัวบักใหญ่เลย อู้น้ำใสๆนั่นเนาะเดี๋ยวผมสินั่งเบิ่งอยู่นี่แหละครับ เดี๋ยวมันก็ขึ้นอีกครับ อู้ขึ้นแบบสาเลยบางหันซัวมันจะลง มันคอยบ่อนสวบน้ำค่อยๆเลยครับ อ๋อพี่น้องมาลุ้นน้ำกันครับมาจอบช่วยกันครับ จะขึ้นอีกบ่ขึ้นกับบ่ฮู้คือกันครับ ต้องรอเบิ่งเอานั้นตากแดดอยู่นี่เดี๋ยวผมบ่ได้อยู่ในโฮมเลยเนี่ย นั่ง อยู่แดดๆเลย อดเอาเพื่อปลาตัวนี้ โอ้บ่ท่าเถอะถามมันอีก30กว่านาทีพูดมันเข้าไปบ่อนแต่อยู่ทางใน ก็อยู่ช่วงฟังเท่ากัน มันบ่มาแถวโล่งๆนี่อีกเลย เดี๋ยวผมไปจอบเบิ่งหมองเบ็ดก่อนครับพี่น้อง นี่แหละครับชุดเทเรียนมาซอ กับเบ็ด มีสองขั้นอยู่นี่ ขั้นหนึ่งอยู่นี่ครับผมเท เลือดนะเทมองกลางเลย มิดอิ่มซิมครับ ยังเงียบอยู่น้ำใสโอ้เป็นไต ป่ามาดีขึ้นอย่างนี้ครับท่าน ถ้ามันขามมาแต่ฟังครับผมก็ ว่าขามนี่น่าจะมีโอกาสเห็นครับ ปัญหามันสีกะมะมันบ่เท่านั้นนะ กินข้าวเที่ยงแล้วมาพออยู่วังหันนั่งเขาก็ย่างมาหอดพอมันขึ้นบ่อนโอ้โซ่ลายเลยครับปลาโด บ่ใหญ่ดอก สิจัก2 โลนี่มั้ง หรือบ่ถึงซ้ำบ่จัก นั่งอีก30 นาทีบ่เห็นจ่อยครับก็เลย ย้าย มาเบิ่งหม่องเบ็ดดีกว่าน้ำใสๆ แดดอ่อนราคามันเที่ยวมาแต่ทั้งน้ำเลิกๆพุ่นครับฟังทั้งพุ่น ฟังพุ่นน้ำเลิกการกลับมาฟังทั้งนี้ รอลุ้นครับพี่น้องโอ้ เขาก็ได้แต่แนวกินข้าวเที่ยงนะครับบ่ทันได้แนวกินข้าวแลงอยู่ สิบ่ได้เนี่ยบ่ ผู้ทางบ้านก็รอกินข้าวแลงอยู่เด้อ ป่าเอ้ยมาเด้อ นี่แหละครับมานั่งเฝ้าหมองเบ็ดแล้วครับ เห็นบ่ครับ ขั้นเบ็ด นี่ละ หวยแถวนี้ละถ้ามันขวบ เช้าสุดท้ายครับ เวลาอยู่ประมาณชั่วโมงกว่าๆมั้งเดี๋ยวแสงก็เบิดแล้วครับ แสงเบิดนี่ก็จะได้กลับแล้วครับพี่น้องเอ้ย ได้บ่ได้ก็จะได้กู้เบ็ดกลับแล้วครับ ขอมันมาแถวนี้แหละแต่เก่ามันเที่ยวนี่ครับ แต่ข้าวมันมีปลาลูกคอกครับมันเที่ยวผ่านแถวฝั่งนี่แหละ ขามันออกมาจากฝั่งทั้งกอไผ่ทั้งนะครับน้องหวยยาวไปหมด ไหลมาเรื่อยๆพอได้ลุ้นครับเอาครับ มาลุ้นสาวสุดท้ายครับพี่น้อง ว้ายครับพี่น้องข้าตะเล่นโทรศัพท์งกไปพวก ไล่รูดมันลอยบักยาวเลยบังคัน อุ้ยวางโทรศัพท์นำกับบ่ทันบังคัน ข้าตะเล่นโทรศัพท์ มันลอยมา ตอนนั่งจอบจอบมาสั่น โอ้บ่มาอีกบ่เนาะ สะโดครับไล่แบบงามเลย ผีมันมาแต่ทั้งกอไผ่ผีหลีงวกไปอุ้ยเอาบ่ทันเนาะไผ่อย่างนอนเนาะ อ๋อผมวางโทรศัพท์ก่อนพี่น้องเอ้ย ไผ่อยู่ในน้ำแถวปลายไผ่อีกแล้ว แถวเห็นมันที่แรกเลย พี่น้องครับ สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอปิดคลิปไปเพียงเท่านี้แหละครับพี่น้อง เก็บเบ็ดเรียบร้อยครับ แสงมันเบิดแล้วนะครับเนาะ เบิ่งน้ำมันบ่ได้เลิกปานใดเด้อครับ จุดนี้ โอ้ย บางหันแต่เสียดายนะครับเนาะ ปลาโดลอยอยู่นั่น โอ้ งวกมันลอยแต่พี้ละ งวกมาอีกเทื่อหนึ่ง วางโทรศัพท์บ่ทัน มันลงช่วงปลายไผ่ มันเลื่อนช่วงปลายไผ่ในน้ำนะครับ คอยลง โอ้ย ยิงนำมันบ่ทันครับ สองเทื่อครับมื้อนี้ กินข้าวเที่ยงมา ย่างแล้วก็ได้ยิงปลาอยู่สองนัดนะครับเนาะ ได้ตัวหนึ่งปลาสูด พอได้ปิ้งกินกับตำบักหุ่งเที่ยงครับ ขอบคุณหลายๆ เด้อครับพี่น้องที่เข้ามารับชมคลิปมื้อนี้ ผู้ใดบ่กดติดตามช่องก็ฝากกดติดตามนำแน่ครับ ใครกดติดตามแล้วก็ขอบคุณหลายๆ ครับพี่น้อง แล้วผมก็เก็บของเรียบร้อย ยังแต่สิกลับ ผลงานมื้อนี้ก็มีให้เบิ่งอยู่เนาะครับเนาะ น่าจะเป็นคลิปสุดท้ายแล้วล่ะครับ ที่ผมมาล่ายิงปลาห้วยนะครับเนาะ ช่วงแรกๆ ผมก็ยิงนก ยิงนกเขาแล้วก็กินดูหลายก็เลยมาหากินปลาครับ ก็จะว่าคลิปสุดท้ายเดี๋ยวผมก็จะได้ลงกรุงเทพฯ แล้วครับ บ่แน่ปล่อยคลิปนี้ออกไป โพสต์คลิปนี้ลงอาจจะเป็นผมฮอดกรุงเทพฯ แล้วครับ ผมโพสต์คลิปนี้ อย่าลืมกันเด้อครับพี่น้อง เห็นว่าบ่ล่าก็ยังกดติดตามผมไว้แน่เด้อ ผมก็จะไปเฮ็ดอาหารญี่ปุ่นให้เบิ่งครับ ผู้ใดสงสัยเรื่องอาหารญี่ปุ่นก็ถามผมได้เด้อครับ เพราะผมอยู่ร้านอาหารญี่ปุ่นนะครับ ครับ ขอสวัสดีเพียงเท่านี้แหละครับพี่น้อง สวัสดีครับ